แต่ถ้ายื้อไว้เท่ากับเราทำลายเขา ถ้าไม่มีเราชีวิตเขาคงจะดีกว่านี้ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือมีสาวท่านหนึ่งนะคะ คบหากับหนุ่มชาวอังกฤษนะคะ เป็นเวลา 4 ปีและ 6 เดือน คือในปีแรกอยู่ด้วยกันที่ไทย 8 เดือน เขาจะมาที่ไทยปีละ 3 ครั้ง 2 ปีหลังน้องก็จะบินไปหาเขาที่อังกฤษนะคะ ครั้งละ 6 เดือน แต่เพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจไม่ใช่ เพราะว่าวิกฤตโควิดนะคะ ทุกอย่างมันยากนะคะ การที่จะ plan ไปหาเขาหรือเข้ามาหาเรา มันก็ติดขัดไปหมดนะคะ เดี๋ยวประเทศนั้นล็อกดาวน์ เดี๋ยวประเทศนี้ล็อกดาวน์นะคะ คือมันค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ นิสัยส่วนตัวของเขาคือเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตในทุกๆเรื่องนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ได้นะคะสำหรับเขาค่อนข้างเจ้าอารมณ์ไม่ค่อยรับฟังใคร ไม่ค่อยจะยอมรับเปิดใจยอมรับความคิดเห็นของใครสักเท่าไหร่นะคะ และในทุกๆครั้งน้องก็มักจะเป็นฝ่ายที่ยอมเขาตลอดนะคะ แต่ข้อดีเขาก็มีเยอะ เขาอยากได้คนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนอยู่เคียงข้างเขาในทุกๆด้าน แต่ว่าน้องบอกว่าน้องมีลูกติดนะคะ ถ้าหากจะไปอยู่อังกฤษด้วยกัน เราต้องพร้อมที่จะช่วยเหลือกันและกันนะจ๊ะนะคะ ไม่ใช่เขาฝ่ายเดียวที่จะช่วยเหลือ support เธอและครอบครัวเธอนะคะ ต้องคิดวางแผนล่วงหน้าในทุกๆเรื่องนะ น้องบอกว่าแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้วนะคะ ถึงเวลาที่ต้องแยกย้าย มันก็ต้องทำใจนะคะ น้องบอกแต่มันทำไมช่างยากเย็นเหลือเกิน เสียใจแต่ทำอะไรไม่ได้ ในเมื่อเราไม่ดีพอสำหรับเขา และไม่มีปัญญาช่วยเหลือเขาเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันอย่างคู่อื่นๆ เหตุเพราะตัวเราที่ทำได้ไม่ดีพออย่างคนอื่นๆเขา มันยากเหลือเกินที่ต้องเลิกรากันทั้งที่ยังรักกันอยู่ แต่ถ้ายื้อไว้เท่ากับเราทำลายเขา ถ้าไม่มีเราชีวิตเขาคงจะดีกว่านี้ อันนี้ ก็ ไม่รู้น้องเจอปัญหาอะไรมานะคะ แล้วก็เหมือนตัดพ้อต่อว่าตัวเองนะคะว่าไม่ดีพอ จริงๆ ป้าแก้วอยากบอกว่าอย่าไปคิดแบบนั้นเลยนะคะ ไม่มีใครดีพอสำหรับใครหรอกค่ะนะคะ เพียงแต่มันต้องปรับจูนเข้าหากัน นะคะ ในเรื่องนี้ก็ขอภาวนา ให้น้องและแฟน ถ้านะคะ ถ้ายังไหว และได้อยู่ อาจช่วงนี้อาจจะงอนกัน หรืออาจจะมีเหตุอะไรให้เกิดน้อยอกน้อยใจนะคะ ยังไงป้าแก้วขออวยพรให้ในวันข้างหน้าขอให้กลับมาคืนดีกันนะคะ มันไม่ยาก ทุกอย่าง ทุกคู่มีปัญหาหมดนะคะ มันต้องอยู่ที่การปรับจูนอย่างสามีป้าแก้วนะคะ เป็นคนอังกฤษ เป็นคนซีเรียสในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วจะคิดก่อนทำจะวางแผนทุกเรื่องทุกอย่าง แม้แต่จะออกไปกินข้าวข้างนอก เป็นคนที่วางแผนทุกอย่างนะคะ ในช่วงที่อยู่ด้วยกันแรกๆ แกจะเป็นคนอย่างนี้เป๊ะเป๊ะแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ตามแต่ตอนนี้ ลดลงเยอะ เพราะอะไร เพราะป้าแก้วเป็นคนที่ไม่วางแผนไม่ plan อะไร คืออยากจะไปไหน ก็ออกไปเลยนะคะ คือถ้าวางแผนล่วงหน้า เกิดอ่ะพรุ่งนี้ฉันจะไปตรงนู้นตรงนี้ฉันจะวางแผนไปทำนู่นทำนี่ เกิดอากาศไม่ดีขึ้นมา ฝนตกอะไร หรือว่ามีเหตุอะไรออกไป มันก็ไปไม่ได้ มันก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นป้าแก้วก็เลยเป็นคน ไม่วางแผนอะไรนะคะ ในการที่ใช้ชีวิตก็คือ ทำตรงหน้า แก้ปัญหาตรงหน้า เป็นคนง่าย ๆ อะไรก็ได้ อยากกินก็กิน แต่ป้าแก้วก็เป็นคนที่ถ้าเรื่องใหญ่ ๆ นะคะ ป้าแก้วจะให้แฟนตัดสินใจ แต่ เขาก็จะมาปรึกษาเราเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้บางเรื่องเขามาปรึกษา <laughs> แต่พอเราให้คำปรึกษาไปแล้วเขาไม่สนใจนะคะ แต่เราต้องทำหน้าที่เรา ถึงเขาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันเรื่องของเขานะคะ แต่ถ้าเรื่องเล็กๆป้าแก้วจะตัดสินใจเองนะคะ แล้วส่วนใหญ่ถ้าแฟนไม่เอออหอหมกเราก็จะ โวยวายนะคะ เอาโวยวายเข้าข่ม แต่ทุกๆเรื่องมันก็มีจุดที่เราจะต้องยอมเขาแล้วเขาจะต้องยอมเรานะคะ ไม่ใช่เราเป็น Mrs. Yes นะคะ ยอมไปทุกเรื่องเขาพูดอะไรก็ yes โอเค right นะคะ ไม่ใช่ไม่ถูกนะคะ ถ้าเราไม่พอใจหรือเราไม่เห็นด้วยหรือ เรา ไม่ชอบอ่ะเราบอกเขาไปตรงๆเลยนะคะบอกไปตรงๆความรู้สึกของเราเลยถึงเขาจะไม่ฟังเราก็ช่างแต่ เชื่อได้เลยว่ามันต้องไปสะกิดใจเขาแน่นอนเขาอาจจะไม่ฟังวันนี้แต่เขาจะต้องเอาเก็บไปคิดแน่นอนว่า เฮ้ยเรา ยังไงถ้าเราเป็นคนที่โอเค yes I'm okay ฉันพอใจในตรงเนี้ยฉันโอเคตรงเนี้ย คุณจะทำอะไรก็โอเคฉันโอเคฉันนั่นนี่ตลอด เขาหรือว่าถ้าเราเงียบ เขาก็จะคิดว่าอ๋อเรามีความสุขเราโอเคตรงนั้นนะคะซึ่ง ความเงียบของเราหรือว่าการที่เราไม่เถียงไม่โต้เถียงไม่อะไร มันก็จะกลายเป็น เขาคิดว่าเรา happy กับตรงนั้นนะคะไม่ใช่นะคะอย่ายอมนะคะเราต้องแย้งบ้างแล้วส่วนการที่เรามีลูก มันก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคเลยนะคะสำหรับหลายๆคนที่แต่งงานกับหนุ่มอังกฤษ เขาก็พาลูกมาอยู่ที่นี่ได้นะคะบางครอบครัวแต่ถ้าลูกคนไหนที่ โตแล้วไม่อยากย้ายตามมานะคะ ก็ให้เขาอยู่ไทยแล้วเราก็ส่งเสียเลี้ยงดู ในการที่มาอยู่ต่างประเทศถ้า เราสามีเราไม่ได้ร่ำรวยนะคะ เราก็สามารถที่จะหางานทำได้นะคะมาอังกฤษพอได้ใบ ทำงานแล้วเราก็สามารถที่จะทำงานแบ่งเบาภาระให้เขาได้ช่วยเหลือแชร์ทุกอย่างแล้วก็สามารถที่จะ ส่งเงินกลับไปให้ลูกเราที่เมืองไทยได้นะคะแต่ต้องคุยกันก่อนที่จะย้ายมานะคะต้องคุยต้องตกลงกันนะ แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยก็ช่างถ้าสมมุติว่า เราตกลงแล้วว่าโอเคจะส่งเท่านี้ ต่อเดือนนะคะ แล้ว มันจะมียิบย่อยยิบย่อยที่จะขอเพิ่มขอนั่นนิดนิดหน่อยหน่อยขอเพิ่มในทุกๆอาทิตย์ อันนี้เป็นใครก็ไม่ happy นะคะเป็นเราเราก็ไม่ happy ดังนั้นเราต้องตกลงกับเขาดีๆเรื่องเงินเรื่องทองไม่ว่าฝรั่งชาติไหนหรือคนไทยนะคะ ถ้าครอบครัว จุกจิกจู้จี้แต่เรื่องเงินเงินทองทองต้องส่ง <coughs> เลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่ง ถมเท่าไหร่ไม่เต็มส่งเท่าไหร่ก็ไม่พอ มันก็เป็นปัญหาแต่อันนี้ป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะว่าน้องคนนี้กับแฟนเขา มีปัญหาอะไรกันถึงได้ยุติความรักที่มีมาถึง4 ปี นะคะ4 ปีไม่ใช่เวลาน้อยๆแล้วก็เที่ยวไปหาเขาเขามาหาเที่ยวไปเที่ยวมานะคะเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ที่ประเทศอังกฤษและที่ไทยนะคะมัน ก็ไม่รู้นะคนสองคนมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆมันเราคนนอกนะคะมองเข้าไปเราก็ให้คำแนะนำอะไร มากมายไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วป้าแก้วก็ จะเห็นว่าเขาไม่ดีพอสำหรับเรานะคะไม่เคยได้ยินว่าเราไม่ดีพอสำหรับเขา จะดีพอหรือไม่ดีพอก็ช่าง คือเราทำตรงหน้าที่เราดีที่สุดแล้ว คือถ้าทนไหวได้อยู่ ก็เดินหน้าต่อ แต่ว่าทนไม่ไหวแล้วเว้ย ไปไม่ได้แล้วมันเดินหน้าต่อก็มืดมนนะคะถอยหลังดีกว่านะคะ หรือไม่ก็ให้เวลากันละกัน ถอยมาคนละก้าว มาคิดไตร่ตรองดูนะคะ คือถ้ายังไม่ไหวยังไม่โอเคก็ bye bye ต่างคนต่างไปดีกว่านะคะ ไม่แน่นะ เมื่อคุณเลิกกับคนนี้ คุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้ คุณอาจจะหันไปขอบคุณเขาก็ได้นะคะ ในภายภาคหน้าว่าขอบคุณที่ทิ้งกูในวันนี้ ในวันนั้นทำให้กูมีชีวิตใหม่ในวันนี้ เหมือนที่ป้าแก้วนะคะ ที่ขอบคุณอดีตสามีนะคะ ที่วันนั้นที่เขาทำไม่ดีกับเรา ให้เราตัดสินใจเดินออกมา ที่ทำให้เรามีชีวิตใหม่และดีในวันนี้นะคะ <laughs> ป้าแก้วไม่ได้คิดว่านี่คือบุญคุณแต่ขอบคุณนะคะป้าแก้วเป็นคนที่คือถ้าทำอะไรเราไม่ผูกใจเจ็บ แต่เราจำนะจำและรอดูว่า เขาจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ไม่ซ้ำเติมนะคะ แต่จะมองดูห่างๆ อย่างเหยียดเหยียด <laughs> ไม่ห่วงนะคะ ไม่ต้องห่วงฉัน เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นานๆจะมีเวลารีแลกซ์อยู่บ้านนะคะ พรุ่งนี้ก็ลุยงานต่อนะคะ เหนื่อยทำงานเหนื่อยค่ะ เหนื่อยก็ได้วันหยุดชาร์จแบตชาร์จแบตเต็มที่ก็สู้ต่อ เพราะว่าเราเป็นคนมีค่านะคะ เป็นคนมีค่าในทุกๆเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่นี่ หรือค่าใช้จ่ายให้ลูกที่เมืองไทยให้ลูกหลานนะ เป็นคนมีค่านะคะ ทุกคนเป็นคนมีค่าหมด คุณต้องเห็นค่าในตัวเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วจริงๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ